ต้มยำข่าไก่ครับ เราตั้งน้ำต้มยำไว้นะครับ นี่นะครับคือวัตถุดิบหลัก นี่คือเห็ดเข็มทองครับ แล้วก็มีพริก ต้มยำบ้านๆนะครับ
แล้วท่านแน่ไป
ใส่ไปโลด
ดำก่อนตัวผู้เปื่ออะไรกุ้นเลยปะล่ะ แม่ช่วงมันแม่มุนเลยนะแล้วรอเด้อผู้หาเปื่อเลยกู ชั่วโมงแม่ผู้หาเปื่อยเรือมุนเลยแล้วรอต่อไว้
วันนี้ไม่มี มะนาวหรือว่ามะขามเปียกนะครับ เราใช้แทน ใบ นี่นะครับ ใครรู้จักมั่งครับ นี่คือใบส้มป่วยนะครับ
ส้มปอย ส้มป่วยแล้ว
พุชิล่าเนาะพุชิล่า ส้มปล่อยครับ
ป่วย ท่านว่าจะแอนเนยดีป่ะ หมอจะแอมีอาการเนยหอมอยู่บ้างแต่ โอ้คุณโรแก ร้อนเลยท่านหล่นเนื้อไม่ที่ร้อยเสกลายน้ำมันดิ
แล้วรอชมตอนเสร็จนะครับ ว่าจะน่ากินไหมครับ
ซีมอนคุณยาคุณบ้า
ส่วนรสชาตินี่ต้องลองดูนะครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ